กงนะครับพร้อมกับน้องน้ำตาลเดี๋ยวติดตามดีๆนะครับ
ใช่ค่ะส่วนกองละครอย่าลืมฉันนะคะของผู้จัดพี่ดาหทัยรัตน์ค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็ไปปักหลักถ่ายทำกันที่ย่านบางบ่อนะคะฉากที่เห็นต่อไปนี้จะเป็นฉากพระเอกนะคะคือพี่ติ๊กเจษฎาพรค่ะแกล้งไปสวีทหวานแหววกับคนรักใหม่นะคะ ผู้ที่รับบทนี้คือคุณศรีริต้าค่ะเพื่อที่จะประชดประชันนางเอกแอน ทองประสมนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ติ๊กด้วยนะคะส่วนทางป้าแจ๋วยุทธนาพุ่มกับซึ่งเกิดในวันนี้เรียกว่าทำบุญมาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้ป้าแจ๋วมีความสุขมากๆนะคะไปติดตามกองละครกองนี้กันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งฉากที่สองนักแสดงสาวแอนริต้าเอ่ยปากชมพระเอกหนุ่มติ๊กว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียวค่ะเมื่อติ๊กเจษฎาพรต้องมาเข้าฉากสวีทหวานแหววกับคนรักใหม่ริต้าซิริต้าเพื่อประชดคนรักเก่าอย่างนางเอกแอน ทองประสมในละครเรื่องอย่าลืมฉันของค่ายละครไทยโดยพระเอกหนุ่มติ๊กส่งสายตาหวานฉ่ำและแสดงอารมณ์ประชดประชันได้สมใจผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนาที่งานนี้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจคาดหวังให้เรื่องนี้ออกมาโดนใจสาวๆที่กำลังมีความรักแบบหวานอมขมกลืนค่ะ
ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเคนขอไปเก็บของก่อนนะคะ
ครับคือสำหรับผมแล้วผมบอกได้คำเดียวว่าเล่นยากมากนะครับทำความคิดเห็นของริต้าดูดีกว่าครับ
หนึ่งชายสองหญิงเนี่ยพี่ติ๊กเล่นไม่เคยเทคเลยค่ะ รู้สึกลื่นไหลมากค่ะแล้วก็แววตาเจ้าเล่ห์นี่ออกตลอดค่ะผู้กำกับต้องสั่งว่าน้อยลงก็ได้
แต่เขาพลิ้วจริงๆนะแค่สังเกตเวลายืนเนี่ยจะเห็นสเปซเห็นระยะนะเขาจะแบบชอบมากวันไหนที่แบบพี่ศรีริต้ามานี่เขาจะเล่นได้ดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเล่นเนี่ยแบบว่ามันต้องซับซ้อนซ่อนเงื่อนพี่ติ๊กอาจจะเล่นยากหน่อยคือมีหลายชั้นหลายแบบอยู่นะที่ริต้าเนี่ยก็ต้องเล่นทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นแล้วก็คนที่ลำบากอีกคนหนึ่งคือแอนจะต้องเล่นเป็นคนที่ หวั่นไหวไปกับคนรักเก่า
ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ถ่ายทำก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ 36 ปีของพระเอกติ๊กเจษฎาพรผลดีที่ตรงกับวันสิ่งแวดล้อมโลกพอดีพี่ติ๊กก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันรักโลกเป็นของขวัญวันเกิดส่วนป้าแจ๋วยุทธนาหล่อพันธ์ไพบูลย์วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ
ตามรอยทางของ เตอร์ครับ แน่นอน
54 ปีก็เดินทางนำรายได้จากการขายเสื้อคุณชายพุทธิพัฒน์ไปมอบให้กับผู้ป่วยในมูลนิธิของโรงพยาบาลศิริราชบ่ายวันนี้ค่ะ
พรุ่งนี้โชคดีไม่มีกองไหนถ่ายเลยกองสายสีเพลิง ก็ยังไม่ถ่ายกองนี้ก็ไม่ใช่วันของเขาพอดีก็เป็นโชคดีที่จะได้มีเวลาส่วนตัวได้ไปทำบุญแล้วก็ตอนเย็นอาจจะไปทานข้าวกับครอบครัวด้วยอะไร
สำหรับละครเรื่องอย่าลืมฉันคาดว่าจะถ่ายทำเสร็จสิ้นและจะได้ชมกันในปลายปีนี้ค่ะจุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน
พี่ติ๊กนะคะของขวัญที่ดีสุดคือได้เข้าฉากกับนางเอก2คนนะคะส่วน <laughs> ป้าแจ๋วเนี่ยนะคะเรียกว่าวันนี้นี่ทำบุญตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวณเดชน์ยาย่าอะไรก็ไปพี่แหม่มทิติมานะคะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ครับ ครับ
มีเจมส์จิรายุไปด้วยนะคะแล้วก็มอบ
ครับภาพที่เห็นอยู่นี้
อะไรนะคะดอกไม้ที่ป้าแจ๋วหอบอยู่นั่นแหละค่ะ
อ๋อเป็นของขวัญวันเกิดจากเจมส์เหรออ๋อครับเสื้อที่เห็นอยู่นี้เป็นเสื้อโปโลคุณชายพุทธิพัฒน์นะครับแล้วก็นำรายได้จากการจำหน่ายเนี่ย
ใช่ค่ะนะคะ
1,200 ตัวนะครับ รวมจำนวนเงิน 300,000 บาทนะครับแล้วเจมส์เนี่ยก็สมทบอีกนะฮะเป็นเงินส่วนตัวอีก
ค่ะ
50,000 ก็เป็น 350,000 บาททั้งหมดนั้นก็มอบให้กับมูลนิธิศิริราชพยาบาล
ต้องบอกว่า 300,000 นั้นนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากเพื่อนๆป้าแจ๋วพี่แหม่มที่มาป้าแจ๋วเองด้วยเนี่ยนะคะก็สมทบทุนตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับก็อนุโมทนาบุญนะครับสุขสันต์วันเกิดไปด้วยในตัวครับ
ค่ะ ค่ะส่วนภาพสนุกสนานยังไงเนี่ยนะคะเดี๋ยวติดตามสีสันบันเทิงคืนนี้ได้นี่ก็ภาพมาจากนักข่าวคุณกิฟต์สีสันนะคะส่งมาให้
ครับขอบคุณ